สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของ iPhone น่าซื้ออีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวเครื่องก็จะเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับสำหรับ iPhone รุ่นนี้ก็คือ iPhone 13 นะครับ ที่ต้องบอกว่าเป็น iPhone ที่มียอดขายดีมากๆนะครับแล้วก็เหมาะที่จะเป็น iPhone รุ่นเริ่มต้นสำหรับคนที่อยากจะลองใช้ iPhone นะครับ iPhone 13 นั้นในเรื่องของสเปคนะครับรุ่นนี้ขนาดหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว เท่ากันกับทางด้าน iPhone สิบสี่ iPhone สิบห้า แล้วก็ iPhone สิบหก เลยนะครับ กล้องหลังก็ให้มา สอง ตัว ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอดีมากๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะได้ iPhone ไปถ่ายคอนเทนต์ไว้ถ่ายรูปนะครับหรือว่าถ่ายวิดีโอ รวมถึงถ้าจะซื้อไปเล่นเกมนะครับการใช้งานทั่วไปรุ่นนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะคุ้มกับราคาที่เราจ่ายไปนะครับในเรื่องของราคาปัจจุบันนะครับก็อยู่ที่ประมาณ หมื่น ต้นๆเท่านั้นนะครับบางช่วงโปรโมชั่นลดลงไปเหลือ หมื่นหนึ่งพัน ถึง หมื่นสองพัน บาทนะครับส่วนการซื้อแบบติดโปรหรือว่าติดสัญญาราคาอยู่ที่ สี่ถึงห้าพัน บาทเท่านั้นคลิปวันนี้ผมมีราคาใหม่ล่าสุดนะครับเป็นราคาสำหรับเดือนใหม่เดือนนี้เดือนพฤศจิกายนนะครับสรุปมาให้ได้ดูกันไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบเครื่องเปล่าไม่ติดโปรนะครับหรือว่าการซื้อแบบติดสัญญานะครับเดี๋ยวลองมาดูกันว่าถ้าจะซื้อ iPhone 13 ในเดือนนี้ล่าสุดนะครับลดราคาเหลือเท่าไหร่ซึ่ง iPhone 13 รุ่นนี้ก็ต้องบอกว่าเหมาะกับทุกคนเลยนะครับสำหรับคนที่มีงบ หมื่น ต้นๆนะครับก็สามารถเลือกรุ่นนี้ไปใช้งานได้ซื้อวันนี้การันตีได้เลยว่าใช้ได้อีก สองถึงสาม ปีแบบสบายๆนะครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูในเรื่องของราคากันเลยนะครับสำหรับ iPhone 13 ไปดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone รุ่นนี้อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับมีราคาจากหลายร้านเลยมาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกันรวมไปถึงก็ยังมีส่วนลดนะครับมาให้ท่านสามารถเก็บไปใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้อีกด้วยไปดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 13 ร้านแรกร้านนี้นะครับขายโดยทางร้าน Apple โดยตรงนะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ตอนนี้มีโปรโมชั่น Last Flash นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีโปร Last Flash ช่วยเปย์นะครับซึ่งก็จะมีส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมให้จาก Lazada นะครับจากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยอยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับหรือว่าจะจ่ายผ่านบัตรเครดิตจ่ายผ่าน Wallet นะครับจ่ายผ่านการสแกน คิว อาร์ Code นะครับผ่าน Mobile Banking เราสะดวกแบบไหนก็เลือกได้ในขั้นตอนของการจ่ายเงินมีให้เลือกสองสีสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วันมีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับดูต่อกันที่ร้านที่สองสำหรับร้านนี้ iPhone 13 ขายโดยทางร้าน iStudio by เอส พี วี ไอ นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่ พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เก็บคูปองส่วนลดลดเพิ่มได้อีก หนึ่งถึงสองพัน บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้จ่ายผ่านโมบายแบงกิ้งได้ มีให้เลือกทั้งหมด หก สีความจุมี สาม ความจุ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับ iPhone 13 นะครับ จากทางด้านแอป Shopee ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio เหมือนกันนะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าสิบ บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เหมือนกันนะครับ จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้ จ่ายผ่านโมบายแบงกิ้งได้ รวมไปถึงการผ่อนก็สามารถเลือกผ่อนได้เลยนะครับสำหรับการผ่อนนั้นไม่มีบัตรเครดิตก็เลือกผ่อนกับ Lazada โดยตรงได้ มีให้เลือก สอง สีสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 จากทางด้านแอป Lazada นะครับนำมาให้เลือกกันทั้งหมด สาม ร้าน แต่ละร้านราคาไม่เท่ากัน ส่วนลดไม่เท่ากันนะครับ ชอบร้านไหนก็สามารถลองกดที่ลิงก์เข้าไปดูราคาล่าสุดกันก่อนได้นะครับ ไปดูคูปองส่วนลดก่อนได้ ถ้าร้านไหนราคาถูกใจเราก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างสำหรับร้านแรกร้านนี้ iPhone 13 ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรงนะครับ ตัวเครื่องก็จะเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าสิบ บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้สำหรับการผ่อนผ่อนเพียงเดือนละ สี่ร้อยสอง บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ ผ่อนทั้งหมดได้ถึง สี่สิบแปด เดือนหรือว่า สี่ ปี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ ส่วนร้านที่ สอง ก็จะเป็นร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าสิบ บาทเท่านั้น เก็บโค้ดส่วนลดลดเพิ่มได้อีก หนึ่งถึงสองพัน บาทเลยนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้ จ่ายผ่านโมบายแบงกิ้งได้นะครับ ผ่อนผ่าน S Pay Later ได้อีกด้วย มีให้เลือก สอง สีสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee นะครับ iPhone 13 ขายโดยทางร้าน iStudio ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เหมือนกัน อยากจะผ่อนก็ผ่อนได้นะครับ จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้ จ่ายผ่านโมบายแบงกิ้งได้ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 จากทางด้านแอป Shopee นะครับ ชอบร้านไหนสามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Shopee ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ จากทั้ง สาม ค่ายมือถือ มีโปรใหม่ราคาใหม่มาแล้วนะครับสำหรับเดือนพฤศจิกายน มาดูกันว่าค่ายมือถือค่ายไหนที่ลดราคาให้น่าสนใจที่สุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 รุ่นนี้ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ หรือว่า True dtac ห้า จี iPhone 13 นะครับ แบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ dtac นะครับ ที่มีอายุการใช้งาน เก้าสิบ วันขึ้นไป สามารถซื้อได้ที่ราคา เจ็ดพันหกร้อย บาท ส่วนลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งาน สิบสอง เดือนขึ้นไป หรือว่าใช้งานมาแล้ว หนึ่ง ปีนะครับ ซื้อได้ที่ราคาเพียงแค่ หกพันแปดร้อยสิบ บาทเท่านั้น โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ รวมไปถึงถ้าใช้มานานก็ยังมีส่วนลดเพิ่มให้อีกถึง สองพัน บาทนะครับ ราคาของ iPhone 13 ก็จะเหลือเพียง สี่พันแปดร้อยสิบ บาทเท่านั้นสำหรับคนที่ใช้ dtac มานานนะครับ ซึ่งส่วนลดตรงนี้เราสามารถไปสอบถามก่อนที่จะซื้อได้นะครับ เพราะว่าแต่ละท่านจะได้ส่วนลดไม่เท่ากัน แต่ว่าถ้าใช้งานมามากกว่า สิบเอ็ด ปีขึ้นไปนะครับ รับส่วนลดทันทีอีก สองพัน บาทนะครับ ส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น โปรเน็ตรายเดือนมีให้เลือก สาม แพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ซื้อ iPhone 13 ได้ที่ราคา หกพันแปดร้อยสิบ บาท ถ้าใช้ dtac มานานก็จะเหลือเพียง สี่พันแปดร้อยสิบ บาทเท่านั้น โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ โปร หนึ่งสองเก้าเก้า ราคา เจ็ดพันแปดร้อยสิบ บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แล้วก็โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา แปดพันสามร้อยสิบ บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกัน ทุกโปรจะมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับ ส่วนค่ายที่สองก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ iPhone 13 ก็มีการปรับลดราคาลงมานะครับ สามารถซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หกพันแปดร้อยสิบ บาทเท่านั้น ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด สี่ สี แต่ว่าตอนนี้สีเขียวกับสีชมพูสินค้าจะหมดชั่วคราวนะครับ ส่วนลดมีให้น่าสนใจมากๆนะครับ จะมีส่วนลดสำหรับการสั่งออนไลน์นะครับ ใส่โค้ดอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ลดเพิ่ม หนึ่งพัน บาท ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยสิบ บาท แล้วก็จะมีส่วนลดเหมือนกันกับทางด้านค่าย dtac นะครับ เพราะว่าเขาเป็นค่ายเดียวกัน ก็จะมีส่วนลดสำหรับคนที่ใช้ True มานานรับส่วนลดอีก สองพัน บาทนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านสั่งออนไลน์แล้วก็ใช้ True มานานมากกว่า สิบเอ็ด ปีขึ้นไปนะครับ ก็จะรับส่วนลดสูงสุดถึง สามพัน บาทนะครับ ก็จะสามารถซื้อ iPhone 13 ได้ที่ราคาเพียงแค่ประมาณ สาม มพันแปดร้อยสิบ บาทเท่านั้น ซึ่งส่วนลดตรงนี้นะครับผมย้ำว่าจะต้องไปสอบถามก่อนซื้อนะครับที่ศูนย์ True Shop ว่าเราได้ส่วนลดเท่าไหร่ ถ้าได้ส่วนลดตามที่ผมแจ้งก็ค่อยซื้อก็ได้นะครับ ในส่วนของโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็จะมีให้เลือกหลายแบบหลายราคา มาเริ่มดูกันที่แบบแรกนะครับ เป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True นะครับ ซื้อได้ที่ราคา หกพันแปดร้อยสิบ บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า นะครับ โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร หนึ่งสองเก้าเก้า ราคา เจ็ดพันแปดร้อยสิบ บาท โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา แปดพันสามร้อยสิบ บาท ทุกโปรมีสัญญา สิบสอง เดือน ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ส่วนลูกค้าใหม่นะครับ ราคา หกพันแปดร้อยสิบ บาท เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย ห้าพันแปดร้อยแปดสิบห้า บาท โปร หนึ่งสองเก้าเก้า ราคา เจ็ดพันแปดร้อยสิบ บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าพันสามร้อยห้าสิบ แล้วก็โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา แปดพันสามร้อยสิบ บาทนะครับ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา หกพันแปดร้อยสิบ บาทนะครับ ย้ายค่ายออนไลน์ราคา หกพันแปดร้อยสิบ บาทเหมือนกัน เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า โปร หนึ่งสองเก้าเก้า ราคา เจ็ดพันแปดร้อยสิบ บาท โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา แปดพันสามร้อยสิบ บาท สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ราคา เจ็ดพันแปดร้อยสิบ บาทนะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสามเก้าเก้า เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าสิบ บาทเท่านั้น ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม อยากจะสอบถามส่วนลดนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา หรือว่าจะเข้าไปสั่งออนไลน์นะครับ ก็กดเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของ True Move H นะครับ ได้ส่วนลดสูงสุดถึง สามพัน บาท ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับ ก็จะเป็นของค่าย ais iPhone 13 ลดราคาล่าสุดเหลือ หกพันแปดร้อย บาทเท่านั้นสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนแล้วก็ลูกค้าของ ais นะครับ ถ้าย้ายค่ายก็ลดเพิ่ม หนึ่งพัน เหลือ ห้าพันแปดร้อย บาท มีให้เลือกทั้งหมด หก สีสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อสามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 13 โปรใหม่ราคาใหม่เดือนพฤศจิกายนนะครับ ท่านชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ